เหมือนคนเอาโฉนดที่ดินไม่ให้กูเหยียบ เนี่ยเยอะมากแต่ละวันเนี่ยถ้าเหยียบแล้วจะขายได้กูก็เหยียบ ทั้งที่ที่ดินกูยังขายไม่ได้เลยหลายปีแล้วสองปีสามปีแล้วกูติดป้ายไว้ จริงๆ กูบอกของกูยังขายไม่ออกเลย มันก็ไม่เชื่อเหยียบเถอะมันบอก บังคับด้วย นี่เรียกว่า นานาจิตตังเราต้องทำใจ ให้ใจเป็นกลางๆเราจะไม่ทุกข์กับเรื่องพวกนี้ เราจะเห็นว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติแต่สำหรับพวกเรานะมองเพื่อจะพ้นทุกข์นะ หลวงตาก็เลยเล่าเรื่องวัดนี้ว่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย มันไม่มีนิมนต์ไปสวดมนต์ได้ซอง ไม่มี มันก็เลยไม่มีผลประโยชน์ตัวนั้น แม่ชีก็ไม่มีรายได้พระก็ไม่มีรายได้ คนที่มาอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องมีรายได้ เพราะฉะนั้นต้องโสสุดจริงๆ เขาเรียก มาอยู่เนี่ยโสหมดเนื้อหมดตัวโสตาย มา ค่อยมาอยู่ตรงนี้ จริงๆนี่แหละวัดบ่อน้ำพระอินทร์เพราะฉะนั้นพวกเราเจตนาพวกเรามาอยู่เนี่ย ไม่มีนะจะไปสวดมนต์แล้วกุศลาอะไรอย่างเงี้ยได้ซองขาวมา เออเออ แล้วมาแอบนับอยู่ข้างหลัง ไม่มี เห็นไหม เพราะฉะนั้น ที่นี่ตั้งใจเจตนาพวกเราตั้งใจเจตนาเพื่อมาละมาฝึกมาหัด เพื่อจะนำตนออกจากวัฏสงสารนี้ ออกจากทุกตัวนี้มาฝึกจิตใจให้ตั้งมั่นมั่นคงไม่หวั่นไหว มา กับโลกธรรมแปด กากอารมณ์จากอาสวะหลวงตาก็ปลาบปลื้มปิติยินดีมากๆเลยนะที่เห็นกุลบุตรกุลธิดา เข้ามาฝึกมาหัดมาบวชเนาะ เออ ซึ่งเห็นแล้วมันงดงามต่อจิตต่อใจ จิตใจมัน โอ้โหไม่ได้พูดเลย ได้ทำหน้าที่ตรงนี้พวกเราอยู่กันแบบจนๆอยู่กันแบบไม่มีอะไร พวกเราเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวแห่งธรรมะใฝ่ธรรมะ มีอะไรก็แบ่งกันกิน ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันอังคารยี่สิบสอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ เออ ไปนั่งคิด ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าคิดแล้วไม่ทำเนาะรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติทุกอย่างเกิดจากเหตุเหตุปัจจโยเนาะ เหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นการสร้างเหตุในที่ดี สร้างเหตุดีเนาะ ส่วนผลมันต้องดีแน่นอนบางคน หลวงตาเคยพูด อริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล คำว่าอริยะกลัวเหตุหมายถึงอริยะเนี่ยนิสัยของอริยะคนที่จะเข้าไปสู่ความเป็นอริยะ จะสร้างแต่เหตุโดยไม่หวังผล นะ อ่า ส่วนปุถุชนเนี่ยหวังแต่ผลแต่ไม่อยากสร้างเหตุ นั่นแหละในความหมาย ทำน้อยๆก็อยากได้เยอะๆเหมือนแทงหวยอย่างเงี้ย ฮะ เพราะฉะนั้นการสร้างเหตุการสร้างทำเหตุ เหมือนแม้แต่เราทำงานก็ตามทำอะไรก็ตามเราทำแต่งานส่วนผลพลอยได้มันจะมาเองเนาะ ไม่ต้องไปเรียกร้อง เนาะ เออ นั่นแหละเรียกว่า ผล นะ แต่เมื่อกี้ ป่าน็อตถามอยากให้พูดถึงเรื่อง ทำไมแม่ชีมาอยู่วัดนี้ เยอะ ผู้หญิงมาบวชเยอะผู้หญิงมาปฏิบัติธรรมที่นี่เยอะที่ไหนก็เยอะ แต่ที่นี่มันเยอะกว่าที่อื่น เนาะหลวงตาพูดอยู่ตลอดมีสองสาเหตุ สาเหตุหนึ่งคือเจ้าวาดหน้าตาดีนี่ประการที่หนึ่งสาเหตุที่สอง คือสามีเอามาปล่อยวัด หรือยังไง แต่หลวงตามีสาเหตุที่สาม แทรกเข้ามาว่า คนเรามันทุกข์มันเห็นเหตุแห่งทุกข์เนาะ เขาก็เลยมา ปฏิบัติเพื่อจะออกจากทุกข์ นี่นี่คือเป็นสาเหตุพิเศษ เนาะ เพราะเห็นโทษเห็นภัย ของการเกิดแก่เจ็บตายเห็นโทษเห็นภัยของความไม่จริงของอนิจจัง เห็นความเสื่อมไป เป็นธรรมดา เห็นไหม เขาถึงได้มาบวชมาปฏิบัติ เพื่อจะออกจาก ทุกข์นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าพระวาชีเนาะ อ่า ก็ล้วนเห็นเหตุเห็นทุกข์เห็นเพศเห็นภัยของการเกิดแก่เจ็บตาย เห็นโทษเห็นภัยของความเป็นอนิจจังหรือเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง เห็นความไม่จริงเห็นความแปรปรวนเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเสื่อมไป ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยจึงเต็มไปด้วย นักปฏิบัติ บางคนก็ตัดสินใจบวชโกนหัว เรียกว่าเป็นกุลบุตรกุลธิดา เข้ามาอานิสงส์เท่ากันระหว่างพระกับชีเพราะถ้าสร้างเหตุเหมือนกัน สร้างเหตุเหมือนกันเนี่ยผลเท่ากันไม่ว่าหญิงว่าชายไม่เลือก ทางสมมุติอาจจะต่างกันแต่ทางไปสู่ความวิมุตติไม่ต่างกันเพราะอารมณ์ตัวเดียวกันกิเลสตัวเดียวกัน เข้าถึงได้เหมือนกัน เนาะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง อะ ล้วนเกิดจาก ตัวเหตุนั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราตั้งใจในความเพียรในเหตุนะ ในเจตนาเจตนานะคือกรรม สำเร็จด้วยเจตนาแล้วถ้าทำกรรมเนาะเนาะ เออ อกุศลกรรม และกุศลกรรมล้วนอยู่ที่เจตนา เพราะฉะนั้นผู้ที่มาปฏิบัติ ล้วนมีเจตนาที่จะพ้นทุกข์เท่านั้น จะสังเกตว่าที่นี่ไม่รับนิมนต์ไปสวดมนต์รับซอง อ่ะมันก็เลย ตัดปัญหาเรื่อง คนที่จะมาหาผลประโยชน์ เนาะ ตรงนี้ประโยชน์ก็คือภาวนาคือศีลธรรม นะ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรม ใฝ่ทาน เนาะ เรามาร่วมกันสร้างเหตุ อันเป็นกุศลอันอันเป็นมหากุศลนี้ นะ เมื่อเช้าครูบาสิทธิ์ก็แจ้ง แจ้งเหตุ ใครอยาก ซื้อสลบบาท นะ อุปกรณ์การบวช อัฐบริขารเรียกว่าบริขารแปด ที่จะนำมาใช้ในการบวชพระภิกษุ เนาะ ก็เชิญบริจาคได้นะ นี่สั่งมาแล้วต้องจ่ายตังค์เขาแล้ว เพราะที่นี่สั่งอัฐบริขารที่เป็นมาตรฐานของพระกรรมฐานในสายปฏิบัติ เนาะ ไม่ว่าบาทฝาบาทหรือถลกบาทแม้แต่ขาบาท คืออัฐะแปลว่าแปดอัฐบริขารบริขารแปดเนาะที่จะใช้ในการอุปสมบทเนาะ อ่าก็เชิญบริจาคได้ถ้าอยากทำเนาะถ้าสงสัยก็อย่าทำ นะ หรือสงสัยอยากจะทำก็ได้ <laughs> ต้องให้มีความอยาก มีเจตนาอีกแล้วแม่ชีนี่เริ่มก่อนเขาเลยเอ้ายินดีรับ โอ้โหหนักใจมากเลยนะเนี่ย <laughs> เรือล่มในหนอง มา เก็บเฉพาะแม่ชีคนละร้อยละร้อยนี่ก็ได้แล้วสิเลย แค่สลบบาทกับขาบาทเนาะ มา อ่า เพราะฉะนั้น นะ การการบริจาคทำอัฐบริขารการบวชเนี่ยถือว่ามีอานิสงส์มากนะ เพราะว่าบางทีพระองค์นั้นอาจจะเป็นพระอริยะก็ได้ก็ฝึกฝนไปเนาะเป็นการลงทุนที่เลิศเนาะ
ตาครับดูลมจนลมหาย เห็นความคิดทั้งวันและมันมีความรู้สึกเด่นที่กลางอก ทำอย่างไรต่อครับขอบคุณครับ
ดูลมต่อไป และมันจะพัฒนาของคำมันไปเองนะ ทำให้มากเจริญให้มากแค่นั้นแหละ ความพัฒนามันจะพัฒนาของมันเองเราไม่จะเป็นผู้ละผู้วางผู้ทำอะไรเลยแค่เป็นผู้รู้เฉยๆเนาะ แค่เป็นผู้ปฏิบัติให้มันเห็นแจ้งในการเกิดขึ้นเห็นตามความเป็นจริงอ่ะเรียกว่าเห็นแจ้ง นะไม่ใช่ไปคิดไม่ใช่เอาความสงสัย
การที่เราต้องหาเงินด้วยความลำบากมาจากกรรมที่เราใช้เงินไปเบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่หรอก การที่เราหาเงินมากๆหาเงินลำบากเนาะเป็นเพราะเราไม่มีเงินเนาะ เออที่จริงไม่มีเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ หลวงตาบอกอยู่ตลอดเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือเรื่องไม่มีเงิน นะ เออ เพราะฉะนั้นเนาะ บอกอยู่ตลอดเวลาว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่ปัญหาที่มันมีปัญหาคือไม่มีเงินเนาะเออเพราะฉะนั้นเนาะ พยายามอย่าเอาเงินเป็นหลัก เนาะ ถ้าเราเอาเงินเป็นหลักเราจะขาดความสมดุลแห่งความเป็นมนุษย์ความเป็นคน เนาะเราก็มีใช้มีกินมีไปตามทำบุญช่วยช่วยเหลือคนอื่นเกื้อหนุนเกื้อกูลคนอื่นแค่นี้ เราก็พอใจแล้วเนาะ เออ เพราะฉะนั้น มีมากมีน้อยคนมีเงินมากเขาก็ไม่ทำหรอกถ้าไม่มีใจที่อยากจะทำเนาะ คนมีน้อยถ้ามันมีใจมันก็ทำตามอัตภาพเนาะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ถึงมันจะหายากแต่ใช้ง่ายนะเงินเนี่ยเนาะเออหมดง่ายด้วย ฮะก็ระมัดระวังในการ ใช้ชีวิตนั่นแหละคือมีสติมีปัญญา อย่าฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมอย่าหลงเกินไปเนาะสาธุการ
งานกฐิน ที่สี่พฤศจิกายนนี้หลวงตาทำเหรียญที่ระลึกแจกไหมครับ
มีอย่างอื่นแจกที่ดีกว่าเหรียญ เนาะ นะ วันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยหลวงตามีอย่างอื่นแจกที่ดีกว่าเหรียญเนาะ นะมารับได้เลยเนาะอ่าและรับถึงทุกคนด้วยที่มาเนาะนั่นก็คือธรรมะเนาะ อ่าดีกว่าเหรียญพวกนี้เยอะเอาตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจะ เพบุเรตุสังกปาจันโดบรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวารนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ